คือ คาดใหญ่มาก <laughs> มีมีความในป่ะเนี่ยบอกวันนี้วันที่หนึ่ง
มัน มันมันจะมีอันนึงแบบผมแบบลงอักขระไว้แบบค่อนข้างโก้ ใครได้ไปคง คงคงดีใจแย่เลย
อ่าดีใจดีใจมากไม่ได้ดีใจแย่นะคะแล้วก็ มองมองก็กลางนิดนึงค่ะระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาบอกทุกคนก่อนนะคะใครที่ยังไม่ลงทะเบียนมีสิทธิ์ได้แน่ยี่สิบรางวัลค่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาขอตั้งกติกาก่อนเลยตอนนี้ใครมีบัตรกสิกรไทย The Wisdom กรุงศรี Exclusive กรุงเทพวีซ่า Infinite บ้างคะบัตรใดบัตรหนึ่งเดินมาเลย เอส ซี บี First World Prime Private Banking ได้เดินมาเลยค่ะโชว์แค่ใบเดียวนะคะรับเลยแล้วก็ได้ถ่ายภาพกับน้องๆบนเวทีด้วยมียกมือหน่อยค่ะมีไหมคะมีไหมคะ นี่ย้ำก่อนอีกครั้งหนึ่งบัตรเครดิตกสิกรไทย The Wisdom ค่ะกรุงศรี Exclusive กรุงเทพวีซ่า Infinite ค่ะ เอส ซี บี First World Prime Private Banking บัตรใดบัตรหนึ่งได้ขวามือมีไหมคะมีไหมคะเดี๋ยวรับรางวัล อ่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้สามหนุ่มค่ะบอกเลขคนละหนึ่งตัว
อ่าอันนี้หวยกำลังจะออกเลยทีเดียว
ถูกต้องอันนี้พี่รู้ได้ไงว่าพี่ตุ๊กตาแบบตอนนี้บ่ายสามโมงจะครึ่งแล้วค่ะ
โมงแล้วฮะ เอาใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
พวกเราจะรวยไปด้วยกัน
พวกเราจะรวยไปด้วยกันถ้าตรงนี้ระวังงวดหน้านะคะ
เพราะว่าไม่ทันแล้วครับงวดนี้
ผ้าสามสีมานะงวดหน้า เลขอะไรดีคะเริ่มจากน้องเบนก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะ ครับผม
ศูนย์ถึงเก้า
ศูนย์ถึงเก้า เลขแปดครับ
แปดนะคะซ้ำได้ค่ะซ้ำได้เทพเหรอคะ
ครับผม
เลขแฟนครับ
เมื่อกี้อะไรนะแปด
แปดแปด
แปดแปดเฮ้ยเฮ้ยแล้วยูโรล่ะ
มันมาขนาดนี้แล้วครับ เลขแปดครับ
เอ้าตอบแปดเฉยเลยขอผู้โชคดีมีหมายเลขแปดกี่ตัวก็ได้ค่ะบนบัตรเครดิตไปไหนก็ได้เดินมาเลยค่ะยี่สิบท่านแรกนะคะเดินมาเลยยกมือก่อนเดี๋ยวให้ทีมงานของเราไปเรียนเชิญมานะคะนอกจากจะได้รับรางวัลจากสามหนุ่มแล้วได้กล่องเดียวนะไม่ใช่พี่บอกว่าของพี่เขาเหมาสามนะ
นะครับเชิญเลยครับ
ไม่ใช่นะ เกือบเกือบเกือบ อ่าผู้โชคดีมาเลยมองกล้องตรงกลางเลยนะคะใครที่ มีกล้องส่วนตัวนะคะส่งให้ทีมงานได้นะคะอยากได้ภาพแบบเรียลไทม์ไปโพสต์นะคะขอแสดงความยินดีสิค่ะ เดี๋ยวลงหน้าหน้าระวังลื่นนะคะระวังลื่นหมายเลขแปดค่ะทั้งสามท่านชอบเลขแปดหมดเลยเลขนำโชคนะคะมาเลยค่ะมีไหมคะด้านนอกมีไหมคะหมายเลขแปดบนบัตรเครดิตมาเลยค่ะมีแค่ยี่สิบรางวัลคุณผู้หญิงเรียนเชิญเลยค่ะใครที่ยกมือเลยนะคะเดี๋ยวน้องทีมงานของเราไปเรียนเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมด้านในนะคะหมายเลขแปดบนบัตรเครดิตย้ำอีกครั้งระหว่างหนุ่มๆถ่ายภาพกับผู้โชคดีอยู่เดี๋ยวเราย้ำไปเรื่อยๆนะคะขอแสดงความยินดีด้วย มีอีกไหมเอ่ยคือคือสามคนนี้เขาแบบว่าเคมีตรงกันมากแปดก็แปดเหมือนกัน
แปดยังไงล่ะครับ
อ่าแต่ยังไงนะครับ
ยังไม่ได้ครับเออ
เอ็ม ซี ก็ต้องตามด้วยแล้วนะ หมายเลขแปดค่ะมีอีกไหมมาเรื่อยๆแล้วค่ะทั้งสามหนุ่ม
นะครับบัตรเครดิตมีเลขแปดอยู่ในนั้นเลยฮะ เชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ คือวันนี้พี่ตุ๊กตาเตรียมรับมือนะคะกับหนุ่มๆละต้องรับมุกให้ทันนะคะ ห้ามช้านะสมองห้ามช้าตอนนี้ ผู้โชคดีมาต่อเลยค่ะมีหมายเลขแปดบนบัตรเครดิตของตัวเองค่ะจะโชคดีแบบนี้ได้รับของรางวัลเป็น special box set นะคะลืมอวดด้านในเลยนะด้านในแบบเปิดมาไม่ได้มีของชิ้นเดียวใช่ไหมคะน้องเข้ม
มีสามชิ้นฮะ
อ่ามีอะไรบ้างเอ่ย
เอายับอันทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันอีกแล้ว
บอก
ไม้เซลฟี่
ไป
ไม้เซลฟี่ที่ตั้งโชว์บนโทรศัพท์มือถือ
ป้อป้อป้อกันป้อกัน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยเดี๋ยวเราค่อยโม้ คือของด้านในคือคุ้มมากทุกคนใครที่ได้ไปอ่ะ คือ เอ็ม ซี รู้สึกอยากได้บ้างแต่หมดสิทธิ์นะคะ อ่ามาต่อ
ใครใครที่ได้ไปอย่าไปขายต่อนะเพราะว่ามัน
ลงอักขระไปแล้ว
ไม่ใช่ทำมาเฉพาะ
อ่ามาเลยค่ะรับเลยบอกก่อนข้างในมีทั้งสมุดโน้ตเก๋ๆจากยูเรนัสเลยแล้วก็ปากกาแล้วก็ที่วางโทรศัพท์มือถือหาซื้อไม่ได้ค่ะและเราไม่มีขายด้วยมีแจกฟรีเท่านั้นแล้วก็ในช่วงของศิลปินของเราเท่านั้นด้วย มากันเลยค่ะเรียนเชิญเลย อ่ะมองกล้องกันนะคะใครอยากได้ภาพแบบว่าแบบเรียวๆส่งให้ทีมงานได้นะคะหรือท่านไหนนะคะจะโพสรูปตุ๊กตารบกวนเลยติดแฮชแท็กค่ะ Uranus X ชื่อศิลปินเช่น S Euro X S อย่างเงี้ยนะคะจัดฟีกันหน่อยตอนนี้เราต้องเล่นโซเชียลกันเยอะๆนะคะ มาต่อเลยนี่กี่ท่านแล้วเนี่ยหมายเลขแปดบนบัตรเครดิตลืมเลยเล่าเพลินมีอีกไหมคะใครมีหมายเลขแปดบนบัตรเครดิตเดินมาเลยค่ะอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวค่อยอัปเดต ของรางวัลเหลือสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดรางวัลสุดท้ายแล้วค่ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะจ๊ะ limited มากมีลายเซ็นของสามหนุ่มด้วยอ่ามาเลย พี่บอกเดี๋ยวแถมเพลง มาต่อมาต่อเลยผู้โชคดีมีหมายเลขแปดค่ะ ทางน้องเข้มน้องยูโรน้องเบนบอกมาแล้วอยากได้หมายเลขแปดค่ะไม่ต้องสามตัวค่ะตัวเดียวพอนะคะเรียนเชิญเลย บัตรเครดิตไปไหนก็ได้ประเภทไหนก็ได้ของธนาคารอะไรก็ได้แค่มีหมายเลขแปดเท่านั้นเองอยู่ชั้นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจนถึงชั้นสิบเจ็ดเดินมาเลยค่ะสามีระวังนะคะเลื่อนนะคะอ่ามาเลยค่ะ เหลือเจ็ดรางวัลสุดท้ายเจ็ดท่านเจ็ดรางวัลสุดท้ายมาเลยค่ะผู้โชคดีมีหมายเลขแปดบนบัตรเครดิตอยากได้รางวัลแบบนี้โชว์บัตรเครดิตให้เจ้าหน้าที่ของเรารอบๆบูธกิจกรรมเลยค่ะ มาเลยเดี๋ยวหมดแล้วนะหกรางวัลสุดท้ายอบอ้าว
หนักหน่อย
แต่บนเวทีร้อนจริงเนาะร้อนจริง
แสงใช่ครับ
ใช่
แสง ยู วี เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้คุยกัน
ถูกต้องอัพไวมาก
ว่า เราจะทำยังไงในการแบบป้องกัน
ถูกต้อง
การ การเกิดฝ้ากระแดด
ครับผม
เมื่อวานผมเพิ่งไปตีเข้ามาหน้าผมเป็นไงพี่ดูใกล้ๆเลย
โอ้ยังโอ้ยังใสอยู่เลยนะเนี่ย
ทำไมต้องใกล้กันขนาดนี้คะเนี่ย
ผมไม่เชื่อฮะ
กลัวไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอน้องยูโรแป๊บหนึ่งนะคะระหว่างนี้ถามกันก่อนเลย
ติดรอแล้วหลังๆตั้งแต่ไฟน้ำค้างจบติดหล่อแล้วเริ่มซับน้องซับหน้าเริ่มแบบ
ยูโรเหรอ เฮ้ย
เขาเขาเล่นกันเองแล้วเราไม่ต้องไปเล่นเขาแล้วเนี่ยเออค่ะทั้งสามท่านค่ะเมื่อสักครู่นี้ได้ไปที่ยูเรนัสคลินิกของเราเขาไปขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ
หล่อแล้ว อ๋อ
ขึ้นไปแล้วฮะ
ด้านบน
เป็นยังไงบ้าง
ขึ้นไปแล้ว
ชั้นชั้นสิบ
บรรยากาศ
สาขานี้จะเป็นสาขาที่ผมมาทำบ่อยเพราะใกล้บ้าน
สองครับ
ใช่โอ้
ทำมาทำ
เดินทางแป๊บเดียว
ใช่ครับ
ค่ะแล้วคุณเบลล่ะคะ
ก็สาขานี้ก็ใกล้บ้านครับ
ได้ข่าวว่าพูดน้อยเราต้องส่งเขาเยอะๆนะพวกเรา
ไอ้พี่ตรงไหนเนี่ย
ใกล้บ้านผมมาบ้านคุณบ่อยไง
อ๋
อ๋อ
ก่อนก่อนจะไปหาคุณผมก็แวะที่นี่ก่อน
อ แล้วน้องยูโร
อ๋อถึงว่าหล่อมาเลยทุกครั้งที่มา
อ่า
ฮะ ชั้นสิบสอง
จูงจูงมือกันไปหรือเปล่าคะสาม
เออ
ใช่
ท่าน
เดินไป
ข้างบนสะอาด
จูงมือ
วันนี้ผิดฟอร์มอ่ะ
อ้าวเหรอทำไมเงียบเหรอ
วันนี้เขามาเงียบนะแปลกนะปกติเขาคุยเก่งมากเลยนะ
ครับ
เวลาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลครับ
อ๋อ มีมีกระซิบกระซาบค่ะแต่พี่ตุ๊กตาไม่ได้ยินนะคะไม่ได้ยินเลย
ครับ
อ่านข้างบนคลินิกบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็บรรยากาศแน่นอนเลยครับสำหรับคลินิกที่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าทุกสาขาอยู่แล้วแหละจะมีความสะอาดและก็จะมีความเป็นส่วนตัวสำหรับลูกค้าที่อยากมาดูแลตัวเองเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสะอาดความเป็นสัดส่วนไม่ว่ามันจะมีในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญด้วย
ใช่
ครับผม
โอ้ยตรงตามสคริปต์เป๊ะเลยเนาะ
ครับจำจำ
หลอกหยอกเป๊ะหยอกเป๊ะ
จำมาครับ
คือมันเป็นเรื่องจริงนะคะเรื่องจริงเลยเพราะว่ายูเรนัสคลินิกค่ะเราอยู่กับทุกคนมาห้าปีแล้วเนาะและงานนี้เราก็ฉลองครบรอบห้าปีด้วยและวันนี้เป็นวันที่หลายๆท่านเนี่ยรอคอยกันเลยในสัปดาห์นี้เพื่อที่จะได้เจอกับทั้งสามหนุ่มนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาบอกก่อนว่าในงานนี้เราจะมีการแจกโปรแกรมจานัทโปรให้ใช้ฟรีกันด้วยอ่าเดี๋ยวหน้าจอขึ้นมาเลยค่ะโปรแกรมจานัทโปรเดี๋ยว
นะ
ครับผม
พวกเรามาเล่าให้ทุกคนฟังกันดีกว่านะคะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยมีดีอย่างไรและช่วยอย่างไรกันบ้างโอเคน่าจะเคยใช้แล้วใช้บ่อยด้วยนะ
ครับจนัทโปรใช่ไหมครับจ่นัทโปรจะเป็นเครื่องที่คุณผู้หญิงเสื้อสีขาวอยู่กับคุณผู้หญิงเสื้อสีฟ้าที่กำลังสแกนใบหน้าอยู่ตรงนี้เนี่ย
ใช ค่ะ
เป็นเครื่องที่จะ สแกนถึงผิวหน้าของเราว่าตอนนี้กำลังจะมีภาวะอะไร
เป็นปัญหายังไงบ้าง
มีกำลังจะมีปัญหาอะไรบ้างชั้นไข่มันเขาเรียกอะไรนะ
ใช ผิวชั้นลึกผิว
ผิว
อ้าว
epidermis อ่าชั้น
อ่า
dermis นะคะมีเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
จะตรวจได้ล้ำลึกมากๆไม่ต้องล้างเครื่องสำอางครับตัวจนัทโปรสามารถเอาหน้าเราหย่อนเข้าไปได้เลย
ถูก สั่นเลยเหรอ
ยื่นเข้าไป
วางตรงกล้องวางตรง
ครับ
ยื่นยื่นเรียก
กล้อง
นี่นี่
เรียกเรียกว่ายื่นดีกว่าครับ
เออ
ยื่นยื่นเข้าไป
อ่ะ
แป๊บเดียวรู้เลย
วันนี้วันนี้เรามาแบบว่าน่ารักสนุกสนานกันนะคะใช้เวลาเท่าไหร่คะโล
แค่หนึ่งหนึ่งนาที
นั่นแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีฮะ
เท่าไหร่
ไม่ถึงนาที
ไม่ถึงหนึ่งนาทีสิบวิก็สามารถรู้ได้แล้ว
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
อ้าวยี่สิบวิเลยเหรอ สิบวิยี่สิบวิมันใกล้ๆกัน
อ่า
จริงๆมันนั่งมันจะตรวจปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เรียบร้อย
ใช่
ความรู้สึกเหมือนแป๊บเดียว
ใช่
เหมือนนับหนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบแล้วแป๊บเดียว
ถูกต้อง
ได้
รู้ผลซะแล้วอะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเขาให้คำปรึกษาแบบนี้กันด้วยนะคะใช่คุณเบนรู้ไหมว่าเขา
ถูกต้อง
ครับผม
ตรวจได้ถึงชั้นลึกแบบเราส่องกระจกมองไม่เห็นปัญหาผิวแต่เขารู้
รู้เลยภายในยี่สิบวิเหรอครับ
ถูกต้องฉลาดมากโอ้โหนวัตกรรมนี้นำเข้าจากเกาหลีในงานนี้ให้ใช้ฟรีกันด้วยนะคะแล้วใครที่บอกว่า
โอ้โห สุดยอดมากเครื่องนี้ ครับผม
ไม่อยากจะแบบมีปัญหาสูงฝ้ากระขึ้นแล้วเนาะมันดูแลยากค่ะปากแดง
เรา ดูแลยาก ยิ่งแดดประเทศไทยทุกวันนี้โอ้โหฝุ่นมลภาวะ
น่ากลัว
ครับผม
แดดที่พร้อมที่จะทำให้เรามี
ใช่
กระฝ้าแดดได้ตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ถึงการป้องกัน
ถูกต้องค่ะเก่งมากเยี่ยมมากนะคะแล้วบอกได้เลยว่าทุกคนขางานนี้เราแจกให้ใช้กันฟรีต้องรีบนะคะเจ็ดวันนี้เท่านั้นตลอดงานกันเลย
มีสี่เครื่อง
สี่เครื่องค่ะ
ให้ได้ทดลองกันตามมุมเลยครับใครที่สะดวกเครื่องไหนก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆผู้เชี่ยวชาญที่ใส่สูทสวยๆสีดำ
ได้ทุกท่านเลย
รอให้คำปรึกษาอยู่
ใช่
ในตรงนี้ฟรีฮะฟรีงานฟรี
เอา มีคนเอาดอกไม้มาให้หรือเปล่า
อันนี้ฟรีนะครับใครใครอยากมาตรวจ เรียกว่าสุขภาพของผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นปัญหาชั้นนอกหรือปัญหาชั้นในชั้นลึกแค่ไหนนะฮะเครื่องตัวนี้สามารถบอกคุณได้เพื่อที่คุณจะได้แบบรักษาได้ตรงจุดถูกหลัก
ค่ะ ค่ะทัน ทันเวลา
เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญแนะนำคุณอย่างแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะเราแนะนำสั้นๆเพราะว่าเราจะต้องมาเมาส์มอยกันอีกเยอะนะคะ
ครับ
อ่าและเขาแนะเขาบอกเป็นแบบสามมิติคือแบบอลังการทุกมุมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่เคยใช้เครื่องนี้ปกติพี่ตุ๊กตาจะบอกว่าสองสามเดือนค่อยมาครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้อย่างที่น้องเข้มบอกไปว่า
ครับ
มลภาวะเป็นพิษเยอะแดดก็แรงเดือนละครั้งมาเลยค่ะเดือนละครั้งมาได้เลยนะคะควรมาบ่อยๆได้
ใครใครสะดวกมาแบบทุกอาทิตย์จะยิ่งดีจะแบบเห็นผลได้เร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในการทำงานของตัวยาที่เราได้
แต่ว่าเราอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะคะเอาล่ะและเราก็มีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งหรือว่านวัตกรรมหนึ่งนั่นก็คือโปรแกรม
มีกัน ถูกถูก
Cool Cell Therapy ค่ะตัวนี้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเอาเป็น feeling แบบว่าตอนที่เข้าไปในห้องทรีทเมนต์ครั้งแรกเลยน้องยูโรก็ได้ค่ะ
ครับผมก็แน่นอนว่า มีความเย็นเพราะว่าเราชื่อชื่อนวัตกรรมชื่อว่าคู
เย็น ใช่
คูคูแปลว่า
เย็น
เย็นหนาวครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะเราจะเย็นหน้าสบายหน้ามากๆนะครับส่วนข้อดีของเขาเนี่ยว่าจะเป็นนอกจากสบายหน้าแล้ว
อ่า ค่ะ
รูขุมขนเราจะกระชับขึ้น
หน้าก็จะเนียนแบบนี้
หน้าก็จะเนียนใสครับผม
อ่าถูกต้องนะคะ
คือ กระชับแหละทำให้ผิวหน้าเรากระชับขึ้นเนียนขึ้นแล้วก็ใสขึ้นสว่างขึ้นด้วยวิตามินที่เนี่ย
ถูกต้อง เป็นสูตรเฉพาะของยูเรนัสด้วยอ่า
ก็มีวิตามินทาแล้วก็เราเหมือนกับผลักด้วยลำแสง
แสง แอล อี ดี Therapy
แอล อี ดี Therapy เข้าไป
ใช่
มันจะเหมือนกับเราทาครีมที่มันลึกกว่านั้น
ถูกต้องค่ะโอ้โหอันนี้รู้จริงรู้จริงและปกติแล้วทั้งสามท่านมาใช้บริการบ่อยไหม
ครับ ผมมาใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่เหมือนกันครับ
อ่ะอันนี้ทั้งสองท่านมาบ่อยใกล้บ้าน ว่างปุ๊บมาว่างปุ๊บมา
ต้องรีบมาเพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานค่อนข้างแทบจะทุกวันเลย
อืม
ได้ออกข้างนอกทุกวันอะไรนะ
ตีกอล์ฟด้วย
ใช่ใช่
แล้วเราพี่เบนล่ะคะออกกำลังกายยังไงด้วยหรือเปล่าโดนแดดโดนอะไรเยอะไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เตะฟุตบอลครับก็จะมีโดนแดดบ้างบางครั้ง
อ่าแต่หน้ายังใสอยู่เลยนะ
แต่ว่าเราก็ต้องมาดูแลตัวเองก่อน ก่อนที่จะหน้าเราจะพังไปมากกว่านี้เราต้องเริ่มที่ป้องกันก่อน
อืม เราต้องดูแลให้ดีให้ผิวหน้าแข็งแรงกันก่อนนะคะแต่สามท่านนี้มาอยู่ด้วยกันกินกันไม่ลงหล่อแบบทั้งสามท่านเลยนะคะ
ดูแล ใช่ใช่ ขอบคุณครับ
ผิวหน้าทั้งสามท่านดูดีแล้วนะคะมาดูที่รูปร่างกันบ้างดีกว่านะคะกับโปรแกรม อาร์ ดี ค่ะเดี๋ยวให้โปรแกรมนี้ต้องให้